ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาชวนเด็กๆพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องธงชาติไทย เด็กๆเคยเห็นธงชาติไทยไหมคะ เราเคยเห็นธงชาติไทยที่ไหนบ้างเอ่ย อ่าเวลาที่เราไปตามสถานที่ราชการต่างๆนะคะ เราก็จะเห็นธงชาติไทยของเรา เด็กๆคะ เรายืนตรงเคารพธงชาติ เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาเนี่ยในเวลากี่โมงคะ อ่าแปดโมงเช้าเนาะเด็กๆเนาะ ทีนี้เวลาเราเชิญธงชาติเนี่ย เด็กๆจะต้องร้องเพลงอะไรด้วยคะ อ่าเพลงชาติไทย แล้วก็เพื่อนพี่ๆเขาก็จะเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาใช่ไหมคะ เวลาที่เรายืนยืนเชิญธงชาติเนี่ยลูก เราจะต้องทำตัวยังไงคะ คุยกันเล่นกันแหย่เพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ เราต้องทำไงลูก เราก็ต้องยืนตัวตรงนะ เอามือแนบลำตัวแบบนี้เลย มือแกว่งไปแกว่งมาไม่ได้ นะคะ ทีนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่า ธงชาติไทยที่มีลักษณะแบบเนี้ย ทำไมเขาต้องเป็นสีแบบนี้ และทำไมต้องเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าเรามาดูกันนะคะ เด็กๆดูนะคะ ดูรูปร่างของเขาก่อน เด็กๆคะ เป็นรูปร่างอะไรคะลูก อ่าอันนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยม อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือเป็นสี่เหลี่ยมที่มีลักษณะยาวๆเหมือนผ้า ก็เลยเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ธงชาติไทยมีรูปร่างลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็มีแถบต่างๆ กี่แถบคะ ช่วยกันนับหน่อยเร็ว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแถบนะคะ มีกี่สีคะลูก ดูดีๆนะ บางคนงงนะ แถบกับสีบางคนงง ลองดูสิคะ มีกี่สีคะ อ่า สีแดง สีแดงอยู่ข้างบนข้างล่างนะ นับเป็นสีเดียวกันนะคะ ต่อไปสี ขาว แล้วก็สีน้ำเงิน มีสามสีลูก สีแดงหนึ่ง สอง ขาว สาม น้ำเงินนะคะ มีเป็นธงสามสีก็เลยเรียกว่าไตรรงค์ ไตรแปลว่าสามนะลูก ไตรรงค์ก็คือธงสามสีนั่นเองนะคะ อ้าว แล้วเด็กๆรู้ไหมว่า แต่ละสีเขามีความหมายยังไง อ่ามาดูกันค่ะ สีแรกนะคะ เด็กๆดูเลยนะคะ สีแดง สีแดงคือชาติ เขาหมายถึงเลือดที่บรรพบุรุษของเราเนี่ย เลือดเนื้อที่บรรพบุรุษของเราเนี่ย ได้เสียสละมาเพื่อเป็นชาติไทยนะคะ รักษาเอาไว้ให้เป็นชาติไทยมาถึงปัจจุบันนี้ เขาก็เลยใช้สีแดง สีแดงจึงหมายถึงชาตินะลูก ต่อมาสีที่สอง สีขาว สีขาวก็คือศาสนา ศาสนาที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องขาวเหมือนสีขาวนะคะ ส่วนตรงกลาง ตรงกลางคือสีของพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะเด็กๆนะคะ สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงิน พระมหากษัตริย์นะคะ แค่นี้เองจำง่ายๆ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สามสถาบันสามสิ่งนี้ที่เราทุกคนคนไทยเคารพบูชานะคะเด็กๆอ้าวพอหลังจากที่เรารู้จักธงไทยไตรรงค์กันแล้วทีเนี้ยอย่าลืมว่าต่อไปนี้นะเวลาที่เราเคารพธงชาติเด็กๆต้อง ตั้งใจทำตั้งใจเคารพธงชาตินะคะไม่คุยไม่เล่นกับเพื่อนในแถวหรือไม่ทำอย่างอื่นที่ไม่น่ารักเช่นแย่เพื่อนอย่างเงี้ย ไม่เอาเลยคุณครูเห็นเด็กๆหลายคนเวลาเคารพธงชาติแล้วไม่ตั้งใจ เนาะทีเนี้ยเราอะ ตั้งใจทำมันก็จะได้ดูดีเราจะได้สวยงามเนาะเวลาเราเข้าแถวตั้งใจเคารพธงชาติคนอื่นก็มองมาก็โอ้เด็กโรงเรียนนี้ตั้งใจน่ารักมากๆเลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
รงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า